Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่งานนิทรรศการและการแสดงละครเพลงเฉลิมพระเกียรติไกลกังวล Musical on the Beach ที่สวนหลวงราชินีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition สร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ และประชาชนในละแวกใกล้เคียงอำเภอหัวหินกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงละครเพลงเฉลิมพระเกียรติไกลกังวล Musical on the Beach ละครเพลงริมชายหาดหัวหิน ที่กระทรวงคมนาคมได้ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเทศบาลเมืองหัวหิน ภาคธุรกิจเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างแท้จริงณสวนหลวงราชินีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตามเสียงเรียกร้องได้ให้มีการจัดแสดงขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่จัดไปแล้วเมื่อปี 2556 สำหรับบรรยากาศในปีนี้ก็ยังคงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ร่วมชมการแสดงที่มากันเต็มทุกที่นั่งจริงๆค่ะ โดยก่อนเริ่มชมการแสดงทุกคนที่ไปร่วมชมละคร ก็จะได้เดินชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชุด คือรักที่ป้องไทยไกลกังวล แบ่งออกเป็น 9 โซนด้วยกัน ให้นักท่องเที่ยวและผู้ชมละครได้เดินดูประวัติความเป็นมาของวังไกลกังวล ตลอดจนพระราชกรณียกิจ และเรื่องราวความรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งก็เป็นมุมให้ได้ถ่ายรูปสวยๆกันอีกด้วยค่ะ โดยการแสดงละครเพลงเฉลิมพระเกียรตินั้นได้เนรมิตฉากริมทะเลหัวหินให้ยิ่งใหญ่ตระการตามากขึ้น ทั้งฉากโรงแรมบ้านเกลียวคลื่น โรงแรมสุดหรู และฉากบ้านคุณตา นำแสดงโดยอารองข้อมูลคดี อาเดอะสตาร์ มัดหมี่พิมพ์ดาว เบนชลาทิศ กรมนพพล ลูกว่าพิจิกา ลูกแก้วเดอะวอยซ์ และนักแสดงสมทบร่วม 100 ชีวิต มีทั้งฉากสนุกสนาน และอรรถรสการแสดงที่หลากหลาย ทั้งฉากร้อง ฉากเต้น มีการนำรถสปอร์ตหรูสมัยโบราณราคาหลายล้านบาท และม้าตัวเป็นๆมาเข้าฉากการแสดงดังกล่าวด้วย เพื่อความสมจริง ซึ่งคุณตาที่รับบทโดยอารองข้อมูลคดี ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเมืองหัวหิน ที่เป็นเมืองแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ที่โปรดเกล้าให้สร้างวังไกลกังวลขึ้น และที่หัวหินแห่งนี้ยังเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์สำคัญหลายเหตุการณ์ เปรียบดังความรักจากพระเจ้าแผ่นดินที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ตราบจนถึงรัชกาลปัจจุบันที่ความรักเหล่านั้นยังไม่เสื่อมคลาย ได้นำมาร้อยเรียงกับเรื่องราวของรุ้ง ที่นำแสดงโดยมัดหมี่พิมพ์ดาว ผู้เขียนบทการแสดงในงานเปิดตัวโรงแรมบ้านเกลียวคลื่น ซึ่งสาวรุ้งก็ได้แรงบันดาลใจจากคุณตา ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความผูกพันของชาวหัวหิน ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มาปรับบทการแสดงใหม่ โดยมีฝนหลวงซึ่งรับบทโดยอาเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ เป็นผู้ให้กำลังใจสำคัญ ส่วนเบนชลาทิศก็ถือเป็นตัวละครชูโรงที่สร้างสีสันให้กับการแสดงได้ดีไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงแต่ละคนนั้นก็แสดงกันอย่างสุดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้น นอกจากนี้ยังได้มีการนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 7 อย่างบทเพลงราตรีประดับดาว ตำหนักใหม่ไกลกังวล รวมถึงบทเพลงพระราชนิพนธ์ไกลกังวล ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาร่วมขับร้องผสมผสานกับบทเพลงอมตะมากมาย กว่า 21 บทเพลง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ซึ่งก็ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมชมการแสดงเป็นอย่างมากค่ะ
ชาวหัวหิน ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด ที่ได้อยู่ใกล้ชิดพระบารมี พวกเรานานๆถึงได้มาสักทีหนึ่ง อิจฉาชาวหัวหินนะ
เรียกได้ว่าตอนแรกๆนี้เราซ้อมกันมาหนักมากๆพอสมควร นะครับแล้วก็ พอเราได้สื่อสารพอเราได้โชว์บนเวทีจริงๆแล้วเราได้นำสารที่ดีให้กับคนดูแล้วเนี่ยมันรู้สึกหายเหนื่อย
เราเล่นแล้วเราก็รู้สึก
อืม
อินกับบทด้วย
อืม
แล้วก็ด้วยเป็นละครเวทีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ มันตื้นตันมันล้นใจแล้วค่ะตอนนี้ Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปชมกิจกรรมค่ายครอบครัวคนพิการเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการคนพิการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในค่ายทหารกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ กรมแพทย์ทหารบก ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ และสมาคมแม่บ้านทหารบก จัดกิจกรรมค่ายครอบครัวคนพิการ เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการคนพิการโดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงาน ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซมหานาคค่ะ โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นไปตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในพื้นที่ค่ายทหาร เพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิและสวัสดิการที่พึงได้รับตามความต้องการรวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการในชุมชน ซึ่งเป็นการดำเนินงานร่วมกันของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ร่วมกับกองทัพบกและสมาคมแม่บ้านทหารบก ซึ่งมีผู้เข้าร่วมฟังบรรยายเป็นจำนวนมากประกอบด้วย คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ อาสาสมัคร ผู้ปฏิบัติงานด้านคนพิการ ผู้ประสานงานทางด้านการแพทย์จากโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกแม่บ้านทหารบกและผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า 400 คนเข้าร่วมกิจกรรม ในโอกาสนี้ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ รองศาสตราจารย์นราพรจันโอชา ภริยานายกรัฐมนตรี และอดีตนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก มาบรรยายพิเศษในหัวข้อ สานรักสานพลัง การดูแลเชิงปฏิบัติรูปแบบองค์รวม เพื่อครอบครัวกำลังพลกองทัพบก เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจของผู้ดูแลและผู้ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ นอกจากนี้ในงานยังได้มีการจัดนิทรรศการด้านการศึกษา การแพทย์ การฝึกอาชีพ และบริการด้านสวัสดิการสังคมอีกด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่โครงการขนส่งห่วงใยใส่ใจผู้ประสบภัยจากรถโครงการดีๆจากกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เราไปติดตามโครงการขนส่งห่วงใยใส่ใจผู้ประสบภัยจากรถ ภายใต้แนวคิด คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยให้ท้องถนน โดยกรมการขนส่งทางบกค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านพลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยนายธีรพงษ์รอดประเสริฐ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกและผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงดารานักแสดงอาทิคุณบินบรรลือฤทธิ์ คุณหมวยอลิสรา และคุณสมศักดิ์เหมรัน ผู้พิการที่มีความสามารถในการร้องเพลง จากรายการ Thailand Got Talent เข้าร่วมงานด้วยค่ะ โดยโครงการขนส่งห่วงใยใส่ใจผู้ประสบภัยจากรถ เป็นหนึ่งใน 11 โครงการที่กรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล ในการมอบให้เป็นของขวัญให้กับประชาชนในปี 2558 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยให้ท้องถนน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ และเข้าใจให้แก่ประชาชนได้ตระหนักถึงผลกระทบจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งมีกปท.หรือกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ของกรมการขนส่งทางบก เป็นผู้จัดสรรรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยช่วยเหลือโครงการดังกล่าว ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณจัดหาอุปกรณ์เพื่อการยังชีพผู้พิการมาตั้งแต่ปี 2552 ถึงปัจจุบันแล้วเกือบ 10,000 รายสำหรับครั้งนี้เป็นการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการพร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวม 4 ภาคได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวม 2,471 รายค่ะ
ก็เรียนโดยสรุปนะครับว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมในส่วนของกรมขนส่งทางบกนั้นเน้นความปลอดภัยเน้นการลดความสูญเสียแล้วก็พยายามที่จะสร้างความสุขให้กับคนที่ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแล้วก็ต่อไปนั้นชีวิตบนท้องถนนนั้นจะต้องดีขึ้นครับ
นอกจากนั้นภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เรื่องผลกระทบจากอุบัติเหตุและแนวทางแก้ไข รวมถึงการแสดงจากคุณสมศักดิ์เหมรัน ผู้พิการที่มีความสามารถในการร้องเพลง จากรายการ Thailand Got Talent ซึ่งมาร่วมขับร้องในบทเพลงพลังแห่งศรัทธา และร่วมเสวนาเพื่อรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์กระตุ้นเตือนจิตสำนึก และสร้างความตระหนักถึงผลกระทบของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ให้เห็นถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีมอบว่าคู่กับความเร็วต้องสร้างจิตสำนึก สร้างวินัยการจราจรด้วยนะครับ ก็จะดำเนินการทั้งด้านลดความเร็ว ควบคุมความเร็วในการใช้รถใช้ถนน แล้วก็สร้างวินัยในการจราจรครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:35 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง